สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างตังร้านกุญแจBuengBoon keyนะครับ อยู่กับ isuzu D-Max อ่าปี สองพันแปด นะครับ สองพันแปด นะพี่ อันนี้เป็น เป็นลูกค้าเดิมผมนะครับทำกับผมไปประมาณ สี่ห้า คันแล้วเนาะพี่เนาะ อ่า ลูกค้าว่ามาไกลมากมีร้านใกล้ๆก็ไม่ไปนะฮะแต่มาทำที่นี่นะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมมาทดสอบระบบให้ดูนะครับ รีโมทของผมเป็นรีโมทแท้นะครับ แต่ตัวกรอบไม่ใช่ครับ ตัวกรอบเป็นกรอบเทียบครับ เทียบที่เกรดดีนะฮะ มาทดสอบกันเลยครับ รีโมทตัวใหม่ ตัวที่ใส่ยางซิลิโคนนะครับ ล็อกครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อก ไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับ พี่ถือนะครับ นี่ครับพี่ พี่เก็บไว้เลยก็ได้ครับ น่าจะได้หลายใบแล้วพี่นะ <laughs>
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกุญแจกันนะครับ ผมจะไม่ได้ทดสอบดอกเก่านะครับ ดอกเก่ามันใช้ได้แล้วครับ แต่ดอกมันสึกฮะ อันนี้ล็อกครับ อันนี้เปิดครับ ดอกใหม่ผมตัดให้ก็คืนค่าของโรงงานให้นะครับ อันนี้คือสตาร์ทนะครับ สวิตช์ on โอเค เครื่องติดรอบขึ้น ไม่มีไฟโชว์นะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรมาครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด เก้า ห้า เจ็ด ห้า ครับ ช่างตังร้านกุญแจBuengBoon keyครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ นี่ ตัวนี้ผมทำให้ลูกค้าที่ สามพัน บาทถ้วนนะครับ ปกติตัวนี้ผมทำที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แต่กรอบมันไม่ใช่ของแท้ ผมก็ลดให้เหลือ สามพัน ถ้วนนะฮะ ผมแถมยางซิลิโคน แล้วก็ลูกค้าอุดหนุนพวงกุญแจผมสองอันนะครับ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมก็ลดให้เหลืออันละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ